โอ้ สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้องมาต้มหัวปลากันนะครับ ปลาดมาสกินเหลือ <laughs> คิดว่าหัวหน่อยๆพี่น้องเลี้ยวมาไกลๆก็ยังมันหน่อยๆไหมซื้อมาแล้วปลาดหัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ มันพี่น้อง ปลาดพุ่นน่ะ อุ้ย มาสกินเหลือบัดนี้พี่น้องต้มหมดนี่แหละพี่น้องเห็นจังซี่เนื้อลายนะครับต้มแล้วเนื้อมันหลายเนื้อเนื้อมันฟูขึ้นนะครับนะผมต้มใส่มะขามเปียกพริก ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดนะครับผมใส่แค่นี้พี่น้อง ใส่เครื่องลงไปเลยพี่น้อง นะครับ มาพี่น้องน้ำเดือดแล้วนะครับอุ้ยบักลายเลยพี่น้อง สดน้ำสมๆพี่น้อง โอ้ย ชุนบักพริกพี่น้อง หมดหล่นหม้อเลยที่แรกว่าห่วยน้อย <laughs> เอาละครับผมไม่ต้องไปค้นเขานะครับเดี๋ยวรอเขาสุกแล้วค่อยพลิกๆเอานะครับผม เน็กๆลงพี่น้อง หัวปลาแซลมอนนี่ต้มแป๊บเดียวสุกนะครับ แต่ดิบเขายังกิน <laughs> น้ำปลาครับผม ชูรสพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่แหละครับแล้วก็ตอน เขาปรุงเขาก็ห้อยต้นหอมผักชีใส่เสร็จแล้วพี่น้อง จางไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้ลืมใส่มะเขือเทศพี่น้อง <laughs> นะครับผมใส่ใส่มะเขือเทศครับผม จริงๆแล้วว่าใส่ก็ได้นะครับต้มสมต้มสมนี่ต้มสมว่าใส่มะเขือเทศก็ได้นะครับผม อันนี้ผมหนึ่งเขาอยู่พี่น้อง พอที่ตำบักหุ่งเปลี่ยนใจแล้วเฮ็ดเจียวดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิซุปดอกกระเจียวพี่น้องซุปดอกกระเจียวใส่ปลาทูนะครับชิมเบิ่งพี่น้อง ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง โอเมก้าโอเมก้า เสียบแล้วพี่น้องครับนี่ ครับผมต้มน้ำใสๆพี่น้อง มาพี่น้อง ผักชีกับหอมเปรย์ครับผมสุกแล้วพี่น้อง ได้เวลารับประทานอาหารแล้วพี่น้อง กินข้าวกันเด้อครับแซ่บๆกันครับผม พริกเผาก็มีอยู่แต่ว่าผมสิผมไปต้มแบบน้ำใสนะพี่น้องมันนี่ ต้มแบบน้ำใส สดสมๆที่มีแห้งพี่น้องเสียงแหบเสียงแห้งเมิดมันนี่ พายุทรายเข้า ลมแห้ง ขั้นข้อหยาบอยู่พี่น้องแล้วอยากกินสมๆไหม โอ้ สุดยอดพี่น้อง นะครับผมกินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆกันครับ มาพี่น้องวันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมมามา สดน้ำมันฮ้อนสมๆก็จะมีแห้งพี่น้องเสียงแหบเสียงแห้งเมื่อเหมือนไส้พายุไส้เข่านะครับผม ต้มหัวปลาแซลมอนผักนะครับผมผัก เอ่อผักกวางตุ้งผักกาดหินแล้วก็เจียวปลาแดกนะครับผมเจียวปลาแดกพี่น้อง เจียวสมปลาแดกนะครับผม กินกับข้าวเหนียวพี่น้องปฏิตำหุ้งไม่ได้ตำแล้ว <laughs> กินเจียวพ่อเดี๋ยวมื้อจะกินป่นปลาทูกับเอ เอ่อลวกดอกกระเจียวพี่น้อง นะครับติดตามนะครับผมมื้ออื่นพี่น้องเมนูมื้ออื่นนะครับผม มื้อนี้กินต้มหัวปลาแซลมอนก่อนพี่น้องสดน้ำมันฮ้อนมีแห้งมีแห้งนะครับ สวัสดีครับผมมามากินข้าวแลงกันพี่น้อง ต้มหัวปลาแซลมอนกินโอเมก้าพี่น้องมื้อนี้กินโอเมก้าหัวปลาแซลมอนแจ่วส้มปลาแดกนะครับผม แล้วก็ผักพี่น้อง กินผักจักหน่อยพี่น้อง ที่แรกว่าสิตำหุ่งผมมีเวลาแล้วพี่น้อง <laughs> มันค่ำแล้วนะครับผมมามามาพี่น้อง โอ้ ขอนห่อนพี่น้อง ผมไปทอดผักพริกใส่ น้ำพร้อมพี่น้องใส่เผ็ดจักหน่อยพี่น้อง โอ้เสียบขนาดพี่น้อง อืม สดน้ำสมๆ อืมมันแซ่บมันพี่น้อง เนี่ยตะวันออกกลาง ช่วงที่เขาฤดูร้อน ทีนี้ฝนตก ฝนตกมากประมาณมือสองมือ แล้วบางมือกับพายุไฟเขาพี่น้องแล้วก็ลมแห้งนะครับ บ่ต่างกันกับดูไบนะครับผม โอ้ ปลาแซลมอนเนี่ยมัน <coughs> มันหอมพี่น้อง อินเดียบ่บ่กล้าซื้อกิน ตอนอยู่ดูไบ มันมากินใน น้ำคนไทยมันติดใจว่าซั่นมันมาอยู่นี่มันเห็นหัวปลาแซลมอนบ่ได้มันแล่นแล่นไปซื้อ แล้วมันสิมาขออันข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปใส่มันเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดนี่พี่น้อง <laughs> ติดใจ อินเดียน ปัญจาบี เมนูบ้านมันสิมีหยังมีแต่แกงถั่วพี่น้อง แกงถั่วแกงผัก ต้มน้ำไปใส่กับแซ่บพี่น้อง สดน้ำสมๆไม่แห้ง ล้างดีๆล้างน้ำเกลือไปน้องไม่มีข้าวหรอกปลาแซลมอน เห็นแต่กระดูกเห็นเนื้อหลายพี่น้อง มีแต่เนื้อ ปลาแซลมอนเนี่ยแพงหอนกระดูก <laughs> นี่มัดเนี่ยคิดเงินบ้านห้าร้อยห้าสิบบาท ตามกับคุ้มค่าน้องมันหัวมันไง <coughs> มันได้อันนี้พร้อม อยู่ไต้หวันเนี่ย ปีใหม่เฒ่าแก่พาไปเลี้ยง สั่งมาเป็นโตมาแลกกิน <coughs> แลกกินค่าโต๊ะ กระดูกเหลือคนไทยฮ้อนกลับบ้านไปต้ม <laughs> ผม <coughs> ติดใจตั้งแต่พูดตั้งแต่สมัยอยู่ไต้หวันพี่น้อง โอ้ คันคอไส้หลายพี่น้อง มื้อนี้ ขนาดผ่าปิดจมูกสองท่านมันคันคอมันยากกว่าเก่าอยู่ <coughs> อืมมันมันแซ่บเลยเนี่ย <coughs> เราก็เราเอาเนื้อมันคักเนาะสูบ่จง ติดไว้นะคุณนาเนี่ย อืมมันนี่ พี่น้องของแซ่บมัน แพงยันหัวแพงยันกระดูก <laughs> มองนี่แซ่บสุดนี่พี่น้องมองหัวมันมองนี่มันมันมันหอมพี่น้อง เลาะหน่วยตามัน อืม ฟิลิปปินส์เอามาแกงใส่ผักบุ้ง ใส่มะขามเปียกใส่ผักบุ้งบ่แซ่บหรอกพี่น้องเคยกินแล้ว ฟิลิปปินส์ให้กิน บ่มีความแซ่บเลยพี่น้อง เสียของมาเสียดายหัวปลาแซลมอน มันจะเนื้อ อิ่มแล้วครับผมเหลืออีกเศษหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวอุ่นห่อข้าวมื้ออื่นนะครับ แซ่บหลายพี่น้อง โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับไปสักก่อนพี่น้องสวัสดีครับ